ถ้าเราตั้งป้อมรวมกับเพื่อนแล้วเพื่อนรังเกียจคนนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้สึกรังเกียจเหมือนกันหรอกแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เกลียดคนนี้ เราจะถูกแบ่งกลุ่มออกไป
อ่าเราจะถูกรังเกียจ
การเสพความสุขจากการได้รังเกียจโห คำว่ารังเกียจฟังดู
ก็ไม่ทราบใครตั้งหัวข้อนะครับ แต่หัวข้อมาแต่ละอันโหดจังเลย
ต้องมานั่งคุยกันค่ะว่าความรับผิดชอบที่เรามีต่อความเชื่อจากการที่เราได้รังเกียจใครหรือพาเพื่อนๆในกลุ่มแก๊งเราไปรังเกียจคนคนหนึ่งหรืออาจจะรังเกียจตามคนส่วนมากอ่านในโซเชียลพฤติกรรมนี้น่ารังเกียจจังเลยคนส่วนมากคิดเห็นไปในทางนั้นแล้วเราอ่ะก็เห็นด้วย
ความสุขแบบเนี้ย โดยเฉพาะถ้าเป็นในสังคมนะครับ
ค่ะ
เป็นสภาวะที่เนี่ยคนนั้นน่ะน่ารังเกียจอย่างนั้นอย่างนั้น แล้วเกิดการคุยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มันจะเริ่มมีความพอใจในกลุ่มเรานี่แหละ ว่า
คิดเหมือนกันเลยใช่
คิดเหมือนกันเลย
คิดเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
เนี่ยแล้ว แล้วทุกครั้งที่ได้มาคุยกัน จะเป็นแม้แต่สังคมเล็กๆในที่ทำงาน หรือโรงเรียนเรียกว่าการบูลลี่ หรือ สังคมมหภาคใหญ่ๆเลย เป็นเหมือนกันหมด คือมันมีความสุขจากการที่ได้รวมรวมหัวกัน รวมกลุ่มกัน แล้วตั้งป้อม รังเกียจ ถ้าเป็นในโรงเรียนก็คือเด็กคนนั้น
อืมอืมอืม
เป็นอย่างนั้นอย่างนั้น อย่างนั้น กลุ่มเพื่อนๆก็คุยกันตั้งป้อมรังเกียจ
มีนะคะ
แต่มันมีความสุขไง มันมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วตั้งป้อมรังเกียจในสังคมใหญ่ๆ
อืม
ก็เป็นเหมือนกันครับ อาจจะเป็นคนคนนั้นไปทำสิ่งนั้นมา แล้วพอกลุ่มเนี้ย เรามีความรู้สึกว่าปฏิเสธคนนั้นนะ เราก็คุยคุยคุยกัน มันมีความสุขจากการที่เราได้เห็นพ้องต้องกันว่าคนนั้นน่ารังเกียจ
อืม
มันก็ต้องรับผิดชอบ
ถ้าเลือกจะเสพความสุขนั้น
ใช่ ยิ่งเราทำร่วมกันมากๆ เราต้องรับผิดชอบร่วมกัน มุมตรงกันข้าม สมมุติเราตั้งป้อมกลุ่มเนี้ยรังเกียจคนนั้น แล้วมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ตั้งป้อมรังเกียจสิ่งที่เราเห็นชอบ มันจะเกิดกลุ่มสองกลุ่มที่รังเกียจซึ่งกันและกัน พอมันเกิดลักษณะแบบนี้ เมื่อเราเสพความสุขแบบนี้ใช่ไหมครับ ว่าเฮ้ยมันมีใครสักคนที่รังเกียจ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเรากีดกั้นเขาออกไปแล้ว เราไม่สามารถเปิดใจเราอะครับ รับฟังในเชิงลึกเขาได้อีกต่อไป
คือถ้าเราเลือกที่จะรังเกียจเขาแล้วเนี่ยเราจะปิดกั้นไปเลยเขาจะพูดอะไรเราจะไม่เชื่อแหละไม่ฟังแหละ
ยากมากครับ มันยากมาก
ค่ะ
แล้วใจเราที่มันปิดแบบนี้ โอกาสที่เราจะให้โอกาสเขา
แทบไม่มีอ่ะไม่มีเลยเพราะเราตัดสินเขาไปแล้วเชื่อไปแล้ว
ใช่ ใช่ ในขณะเดียวกัน สมมติเราอยู่ในโรงเรียน เด็กทุกคนตั้งป้อมรังเกียจเด็กคนนั้น
ค่ะ
เด็กคนนั้นน่ะอยู่ในสภาวะยังไง
ไม่ใช่พูดไม่ได้นะพูดไปก็เท่านั้นอธิบายก็เท่านั้นใช่
ก็เขา เขาถูกรังเกียจไปแล้ว
ค่ะถ้าเราตั้งป้อมรวมกับเพื่อนแล้วเพื่อนรังเกียจคนนี้บางทีเราอาจจะไม่รู้สึกรังเกียจเหมือนกันหรอกแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราไม่เกลียดคนนี้ เราจะถูกแบ่งกลุ่มออกไป
อ่าเราจะถูกรังเกียจ
ใช่
<chuckles>
ซึ่งอันนี้น่ากลัวนะ
อืม
น่ากลัวเลยแหละ
แต่พอยิ่งเราเสพมันไปด้วยไงว่าเฮ้ยการที่เราได้รังเกียจใคร
ค่ะ อา
แล้วมันเป็นความสุขด้วย
ค่ะ
คราวนี้มันก็จะหนักทวีคูณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆย้อนกลับมาตัวเราเอง
ค่ะ
ว่าเราต้องรับผิดชอบนะ
ค่ะ
เมื่อเรามีความสุขจากการที่ได้รังเกียจคนอื่นตัวเราเองอ่ะใจของเราอ่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยให้โอกาสคนอื่นเพราะเราชินกับการที่เราอยู่กลุ่มนี้เรารังเกียจคนนั้น
อืม
เราอยู่กลุ่มนี้เรารังเกียจคนนั้น
รังเกียจไปทั่ว
รังเกียจไปทั่ว
ใครที่ออกนอกกลุ่มคือโดนรังเกียจแล้วแหละ
อ่า ใช่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่แน่เราอาจจะถูก
ใช
รังเกียจ่ ในวันหนึ่งถ้าเป็นเราหนึ่งคนรังเกียจหนึ่งคนก็แบบหนึ่งเราหนึ่งคนชวนเพื่อนมารังเกียจคนหนึ่งคนก็แบบหนึ่ง
ค่ะ
เราหนึ่งคนชวนเพื่อนมาเป็นกลุ่มก้อนรังเกียจอีกกลุ่มหนึ่ง
ก็อีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นอีกแบบหนึ่งงั้นความที่มันจะ
ค่ะ
ใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆจากความสุขจากการที่เราได้ตั้งป้อมปฏิเสธหรือรังเกียจจะเป็นบุคคลหรือว่าเป็นกลุ่มก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆ
เราเกลียดกันง่ายมากอะ เดี๋ยวเนี้ยแค่ฟังเขามาค่ะ
อืมมันมัน
ใช
แต่จริงๆบางทีเราก็อาจจะถ้ารู้เนื้อแท้เขาจริงๆอ่ะ
่ อืม
เราอาจจะไม่รังเกียจก็ได้นะอืมแต่เผอิญว่าเราชอบความสุขแบบเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้รังเกียจคนคนนี้แล้วเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนหรือเหมือนกลุ่มนี้
ค่ะ
อ่าเราจะเหมือนเข้าพวกอะไรเงี้ยเออ
อืม อามีพวก
อ่าอะไรแบบนั้น
จริง ๆ เราอาจจะไม่ได้อยากรังเกียจเขานะ แต่แค่เราไม่อยากโดนกลุ่มเนี้ยรังเกียจ
ใช่ แต่พอเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยกลายเป็นว่า
เสพติด
เสพอ่าใช่งั้นก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับเวลาที่เราชอบเสพความสุขแบบเนี้ยว่า
ใช่ ครับ ค่ะ
เราจะกีดกีดกั้นใครสักคนไปเราก็จะมีความรู้สึกอย่างเนี้ยว่าเราไม่สามารถที่จะรับฟังเขาได้ลึกๆหรือให้โอกาสเขาได้
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นลักษณะอย่างนั้น
ต้องรับผิดชอบในความสุขที่เราเสพนะคะเพื่อนๆ ในสังคมเราทุกวันนี้มันมีปัญหานั้นอยู่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ
ครับ
หรือใครมีแนวคิดไหน
อ่าอย่างไร
ใช่
ครับ
คอมเมนต์บอกได้ใช่ค่ะ
เราอยากฟังความคิดเห็น ครับ ก็เพราะว่าบางทีเรามีความสุขแบบนั้นแหละ
ใช่ใช่
เออเราเลือกที่จะมีความสุขแบบนั้นเราก็เลยไม่สามารถที่เปิดใจรับฟังในเชิงลึก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
หรือให้โอกาสกันได้ความคิดเห็นดีๆครับมักมีอยู่ในคอมเมนต์ครับ
ร่วมแบ่งปันสุขที่เห็นต่างหรือเห็นเหมือนกันได้นะคะ
ครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ
ให้เราเห็นประโยชน์ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ